พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดบึงกาฬค่ะ กับโครงการสวพบประชาชนค่ะ โครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชน เคียงข้างรับฟังนำทางแก้ไขสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน กลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนจังหวัดบึงกาฬ ที่หอประชุมจังหวัดบึงกาฬศูนย์ราชการจังหวัดบึงกาฬคณะสมาชิกวุฒิสภาได้จัดกิจกรรม สมาชิกวุฒิสภาพบประชาชน ภายใต้แนวคิด เคียงข้างรับฟังนำทางแก้ไข สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการลงพื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ได้แก่จังหวัดนครพนม บึงกาฬและหนองคาย ระหว่างวันที่ 16 ถึง 18 กรกฎาคม 2568 เพื่อรับฟังความคิดเห็นปัญหา และข้อเสนอแนะจากประชาชน และหน่วยงานในพื้นที่นำโดยนางสาวสุมิตราจารุกำเนิดกนก รองประธานกรรมการคนที่ 1 ดร.นายแพทย์เปรมศักดิ์เพียยุระ รองประธานกรรมการคนที่ 2 พร้อมด้วยกรรมการค่ะ
จากนั้นค่ะคณะได้ลงพื้นที่เขตป่าสงวนแห่งชาติป่าดงดิบกะลา ป่าภูสิงห์และป่าดงชมพู ภูสิงห์หินสามวานนะคะ อำเภอเมืองบึงกาฬค่ะ เพื่อรับฟังบรรยายสรุปเกี่ยวกับระบบนิเวศนะคะ แล้วก็รับฟังความคิดเห็นของหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนที่หอประชุมจังหวัดบึงกาฬ โดยมีนายนครสิริปริญญานันท์และนายสมหวังอารีเอื้อ รองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬให้การต้อนรับพร้อมกล่าวรายงานสถานการณ์โดยรวมของจังหวัดบึงกาฬโดยมีการนำเสนอประเด็นสำคัญจากหน่วยงานราชการค่ะ ปัญหาการแพร่ระบาดของยาเสพติดในพื้นที่นะคะ ในเรื่องของ ด้านการท่องเที่ยวสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดบึงกาฬก็ได้มีการรายงานถึงแนวโน้มการท่องเที่ยวที่ขยายตัวสูงนะคะ แต่ยังพบปัญหาเรื่องระบบขนส่งสาธารณะภายในจังหวัดที่ไม่เพียงพอค่ะ และรวมถึงการรุกล้ำของพันไม้น้ำนะคะ อย่างจอกหูหนูยักษ์นะคะสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดบึงกาฬได้นำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับผลผลิตทางการเกษตรในพื้นที่ที่ยังเผชิญปัญหานะคะ รวมถึงราคานะคะสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดบึงกาฬก็ได้ชี้ถึงปัญหาน้ำท่วมและก็ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นซ้ำซากในพื้นที่ พร้อมเสนอให้มีการติดตั้งระบบเตือนและกล้อง CCTV เพื่อเพิ่มความปลอดภัยแก่ประชาชน ปัญหาที่ดินทำกินนะคะที่ยังไม่ได้รับการรับรองสิทธิ์อย่างถูกต้องนะคะ ในเรื่องของปัญหาการบริหารจัดการแหล่งน้ำกุดทิงนะคะ แล้วก็ปัญหาช้างป่าที่ลุกล้ำพื้นที่เกษตรในอำเภอบุ่งคล้าค่ะ
จากนั้นค่ะคณะได้เดินทางไปยังพื้นที่โครงการพัฒนาแลนด์มาร์คบึงกาฬซึ่งเป็นโครงการสำคัญในการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงเศรษฐกิจของจังหวัด และสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 บึงกาฬบริคำไซ ซึ่งถือเป็นโครงสร้างพื้นฐานสำคัญ ซึ่งจะเชื่อมโยงการค้าการลงทุนค่ะ